พลตรีเจ้าราชบุตรวงษ์ตะวัน ณ เชียงใหม่ เป็นเจ้าราชบุตรองค์สุดท้ายแห่งจังหวัดเชียงใหม่ อดีตผู้บังคับการพิเศษกรมผสมที่ เจ็ด ราชองครักษ์พิเศษ อดีตสมาชิกวุฒิสภา และเป็นราชโอรส ในพลตรีเจ้าแก้วนวรัฐ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ เก้า กับแม่เจ้าจามรีวงศ์ เจ้าวงษ์ตะวันประสูติเมื่อวันศุกร์ขึ้นห้าค่ำเดือนหกปีจอ อัฐศก จุลศักราช หนึ่งสองสี่แปด ตรงกับวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เป็นเจ้าราชโอรสในเจ้าแก้วนวรัฐกับแม่เจ้าจามรีวงศ์ เป็นอนุชาของเจ้าอุตรการโกศล สุขเกษม ณ เชียงใหม่ และเจ้าบัวทิพย์ ณ เชียงใหม่ เมื่อเยาว์วัยเจ้าราชบุตรวงษ์ตะวัน มีชื่อเรียกว่าเจ้าหมู เมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จึงเดินทางไปศึกษาที่โรงเรียนราชวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร และในปี พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้กลับมาบรรพชาสามเณรที่วัดหอธรรม จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันคือวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร เจ้าวงษ์ตะวันเคยติดตามเจ้าแก้วนวรัฐเพื่อกระทำพิธีทูลขวัญ ถวายต้นไม้เงินต้นไม้ทองตามประเพณีอันเป็นราชบรรณาการแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในขณะนั้นเจ้าดารารัศมีพระราชชายาซึ่งเป็นเจ้าอาได้นำเจ้าราชบุตรเข้าถวายตัวตามในคราวเสด็จแปรพระราชฐานไปประทับที่พระราชวังบางปะอิน จนกระทั่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานนามว่าวงษ์ตะวัน ต่อมาได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เมื่อคราวเสด็จประพาสมณฑลพายัพ พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ต่อเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จเถวิงถวัลย์ราชสมบัติ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าราชบุตรเป็นหุ้มแพรมหาดเล็ก และพระราชทานเสมาทองคำลงยา มีพระปรมาภิไธยย่อ วปร พร้อมด้วยเข็มข้าหลวงเดิม เจ้าราชบุตรมีความสามารถเล่นเครื่องดนตรีหลายชนิด แต่ที่มีความถนัดเป็นพิเศษคือขิม และกีฬาที่ชอบหลายชนิด เช่น เทนนิส ฟุตบอล และมวย เมื่อเจ้าราชบุตรกลับภูมิลำเนาที่เชียงใหม่ ได้เข้ารับราชการฝ่ายมหาดไทย ในตำแหน่งเสมียนกองมหาดไทยมณฑลพายัพ เมื่อปี พศสองพันสี่ ร้อยห้าสิบสอง ได้รับพระราชทานเงินเดือน ยี่สิบห้า บาท ในปีต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเลขานุการ เค้าสนามหลวง ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นรองเสนามหาดไทย และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น เจ้าราชสัมพันธวงศ์ เจ้าราชสัมพันธวงศ์ได้รับพระราชทานยศเป็นนายหมวดเอกเสือป่า ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ต่อมา เจ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าราชบุตรจังหวัดเชียงใหม่ และในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ได้เลื่อนตำแหน่งทางราชการเป็นเสนามหาดไทยเชียงใหม่ ต่อมา ยี่สิบหก สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้รับพระราชทานยศเป็นนายพันตรีพิเศษในกรมทหารราบ จนกระทั่งได้รับพระราชทานยศสูงสุดเป็นพลตรีและเป็นราชองครักษ์พิเศษ เจ้าราชบุตรได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เจ้าราชบุตรวงษ์ตะวัน ณ เชียงใหม่ สมรสกับเจ้าจันทร มีธิดาหนึ่งองค์ ต่อมาสมรสกับเจ้าภัทรา มีธิดาสององค์ และต่อมาได้สมรสกับหม่อมศรีนวล ไม่มีบุตรธิดา พลตรีเจ้าราชบุตรมีฐานะเป็นผู้สืบราชสกุลเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ซึ่งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า สืบตระกูลจากพระบิดาคือ พลตรีเจ้าแก้วนวรัฐ เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ้าราชบุตรถึงแก่พิราลัยด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ สิริรวมอายุ แปดสิบหก ปี หลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพียง สี่ วัน โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานโกศไม้สิบสองเป็นเกียรติยศในการออกพระเมรุ อันเป็นโกศพระราชทานสำหรับเจ้าประเทศราช พร้อมทั้งบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกเมรุ ณ คุ้มวงษ์ตะวัน จังหวัดเชียงใหม่